สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงห่วงใยพสกนิกรผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้รับสั่งให้รัฐบาลดูแลผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงห่วงใยพสกนิกรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้รับสั่งให้รัฐบาลดูแลแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบอุทกภัยอย่างเร่งด่วนรัฐบาลจึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เบื้องต้นมีพื้นที่ประสบภัยแล้ว8จังหวัด
แล้ววันนี้ก็ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงห่วงใยประชาชนที่เดือดร้อนนี้อยู่แล้วนะครับท่านก็รับสั่งมาแล้วก็ได้มอบหมายให้ผู้แทนพระองค์ได้นำอะไรถุงพระราชทานนะไปเพิ่มเติมให้นะเริ่มจากวันนี้ไปรัฐบาลก็ไม่เคยนิ่งนอนใจนะได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแล แล้วยิ่งทางทหารคสช.กระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทย นะซึ่ง ในช่วงนี้ก็ผมได้ให้มอบหมายให้รัฐมนตรีมหาดไทยได้ลงไปเยี่ยมเยือนด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้รัฐมนตรีเกษตรจะลงไปเองนะครับในพื้นที่ก็ทั้งหมด8จังหวัดภาคใต้ นี่รัฐบาลมีความห่วงใยแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการแก้ปัญหาเร่งด่วน ก็คือในเรื่องของการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชุมชนหน้าสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชที่ถูกน้ำท่วมพร้อมมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยโดยได้สอบถามความเป็นอยู่และให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยนอกจากนี้ได้กำชับกำลังพลในพื้นที่ดูแลประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยเน้นการบรรเทาความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วน สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครศรีธรรมราชล่าสุดระดับน้ำลดลงเกือบทุกอำเภอยกเว้นพื้นที่รุ่มรับน้ำอย่างเทศบาลนครนครศรีธรรมราชอำเภอปากพนังหัวไทรเฉลิมพระเกียรติและเชียงใหญ่ที่น้ำได้ไหลไปรวมกันคาดว่าต้องใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์นะคะระดับน้ำจะลดลงในระดับที่ปลอดภัยค่ะ ส่วนที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานียังมีฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังส่งผลให้น้ำในอ่างเก็บน้ำพรุเฉวงตำบลบ่อผุดล้นเข้าท่วมถนนริมพุเฉวงฝั่งทิศตะวันออกทำให้รถยนต์สัญจรไปมาด้วยความลำบากเจ้าหน้าที่ต้องช่วยอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือประชาชนนักท่องเที่ยวที่ได้รับความเดือดร้อน ส่วนด้านของนายไพบูลย์โอมากในอำเภอเกาะสมุยก็เปิดเผยนะคะว่าการระบายน้ำได้ใช้เครื่องสูบน้ำ5เครื่องและขอจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต11อีก2เครื่องถ้าฝนไม่ตกหนักจะสามารถระบายน้ำลงสู่ทะเลได้เร็วขึ้น ไปกันที่อำเภอไชยาปริมาณน้ำที่เข้าท่วมย่านชุมชนใน 3 วันลดลงใกล้สู่ภาวะปกติแล้วนะคะยังคงมีน้ำท่วมขังเพียง 10 เซนติเมตรในบางเส้นทางเท่านั้นส่วนพื้นที่บ้านบางหยดตำบลอินปันอำเภอพระแสงระดับน้ำยังคงทรงตัวประชาชนกว่า 70 ครัวเรือนถูกน้ำท่วมระดับน้ำสูง1เมตร50 เซนติเมตรถึง 2 เมตรเจ้าหน้าที่ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะน้ำจากจังหวัดนครศรีธรรมราชไหลเข้าพื้นที่ประชาชนที่อยู่ปลายแม่น้ำตาปีต้องเฝ้าระวังเตรียมเคลื่อนย้ายทรัพย์สินไว้บนที่สูงค่ะ ปิดท้ายที่จังหวัดสงขลานะคะพื้นที่ 4 อำเภอริมทะเลสาบสงขลาระดับน้ำลดลงเล็กน้อยแต่ยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนพื้นที่อำเภอกระแสสินเส้นทางเข้าออกตัวอำเภอมีน้ำท่วมผิวถนนจราจรและบ้านเรือนประชาชนต้องใช้เรือในการเข้าออกบ้านโรงเรียน 47 แห่ง ยังไม่สามารถเปิดเรียนได้ค่ะ ขณะที่นายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้อนุมัติงบทดลองราชการแก่ทั้ง4อำเภอรวม 500,000 บาทเป็นการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยค่ะ